นักกีฬา ที่จะเก่งได้เนี่ยอยู่ในสภาพที่ไหนต้องมีโค้ชมีครูบาอาจารย์ใช่ไหมครับ ต้องมีวินัยส่วนหนึ่งของตัวเองต้องมีวินัยสองต้องมีโค้ชต้องมี โรงยิมโรงฝึกซ้อม ต่างๆถึงจะเก่งเหมือนนักตีกอล์ฟอ่ะ ก็ต้องไปซ้อมในได้ทุกวันทุกวันอ่ะจริงไหมฮะถ้าจริงไม่จริงเนาะต้องไปหัดซ้อมหัดตีลูกตีไกลตีเหล็กเหล็ก3เหล็ก4เหล็ก5ตีไม้อะไรเงี้ยต้องหัดตีหัดซ้อมนะ มันต้องไปสนามได้ไม่ไปสนามได้ไม่เป็นแน่ก็ จาก turn pro เอาแค่ไทเกอร์วูดเนาะจะเป็นUS Master เขาโอ้เป็นแชมป์ US Master นี่ ไทเกอร์วูดกว่าจะเป็นแชมป์นี่โอ้โหฮะ กว่าจะเป็นแชมป์ก็ต้องไปเอาแชมป์เล็กๆก่อน ไปแชมป์เล็กเอาหาประสบการณ์ ประสบการณ์คือ แพ้มั่งชนะมั่ง จะขึ้นเป็นแชมป์ได้ก็แพ้มั่งชนะมั่ง สร้างเสริมสร้างทักษะก่อนขึ้นเป็น US Master จนหาจุดแข็งตัวเองให้เจอ ท่านเห็นยังนี่ฮะ คือนักกีฬาเป็นแชมป์ก็ต้อง ไปในที่ที่ ซ้อม ใช่ไหมฮะถึงจะเป็นแชมป์อันนี้ขนาดจะเป็นแชมป์นะ ต้องไปตรงนั้น แล้วเรามาทำธุรกิจออนไลน์ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะมาสำเร็จออนไลน์ เราต้องทำไงเนี่ยก็ต้องมาอย่างนี้นะ ต้องมาออกหน้ากล้องออกไลฟ์สดเลย ต้องหัดทำมันถึงจะเป็น เขาเรียกว่าการสร้างสภาวะที่เหมาะสมให้กับเรา มันจะรอให้มันเกิดขึ้นไม่เกิด เหมือนกันไทเกอร์วูดอะไทเกอร์วูดจะเป็นแชมป์ ก็เขาก็ต้องเอาตัวเองออกไปฮะ ออกไป drive ออกไปซ้อมออกไปตีลูกออกไปพัตต์ลูก เวลาลูกตกลงกรีนปุ๊บพัตต์ลูกยังไงให้ลงหลุมเนี่ยใช่ไหมฮะ ฝึกหมดเลยฝึกตั้งแต่ตีเหล็ก ตีไม้ พัตต์ลูกอีก ซ้อมแล้วเสร็จแล้วก็ออกไปแข่งขันอีก ให้รู้จักคำว่าแพ้ก่อน คนนาเดียก็ทักทายคนไอซี คนไอซีก็ทักทายคุณนาเดียนะ เรียนรู้ลงมือทำนะก็ซอเขียนว่าใช่ ซอเขียนว่าเรียนรู้ลงมือทำถูกต้องครับ ไม่ต้องกลัวผิดพลาด ผมบอกไม่ต้องกลัวผิดพลาด บรรดาแชมป์ต้องฝึก ตั้งแต่สภาพจิตอะไร คือสภาวะจิต ต้องให้รู้จักแพ้มั่งนะอย่างเงี้ย ไทเกอร์วูดกว่าจะเป็นแชมป์ US Master แชมป์ระดับโลกนะ เขาก็แพ้มาก่อนเหมือนกันแพ้มาก ถ้าไม่แพ้ไม่รู้ แพ้ถึงจะเป็นบทเรียน เอาตัวเองออกไป ผิดเป็นครูฮะใช่ผิดเป็นครู นี่ <laughs> ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวออกได้ก็ผิดเป็นครู นะ เขาเหมือนกับพระสอนเนาะ สอน ปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านมีอะไร ขอท่าน มีความสุขนะ ขอให้มีความสุขนะ ทีนี้พระก็สอนว่าถ้ามีความทุกข์ ก็ให้ความทุกข์เนี่ยเป็นครูสอนเห็นไหม พระยังรู้ว่า จะให้พร กับญาติโยม มารับพรก็ต้องให้ต้องสุขทุกข์ด้วย <laughs> จะเอาสุขล้วนๆไปไม่มันต้องมีทุกข์อยู่แล้วล่ะทีนี้เมื่อญาติโยมมีทุกข์ก็ให้เอาทุกข์น่ะเป็นครูสอนก็เช่นเดียวกันฮะ การแข่งขัน มันต้องมีแพ้ชนะจะให้ชนะรวดเดียวไม่มีมีไหมใครแข่งขันกีฬาแล้วชนะรวดเดียว เนาะ ซอเข็มก็ทักทายโค้ชไอซีแล้วก็เฮียดง สวัสดีครับเฮียดง <laughs> เฮียดงยินดีแบ่งปันความสุขส่งถูกใจขอบคุณมากเฮียดง ซอเข็มก็ทักทายเฮียดงเนาะนาเดียก็ส่งถูกใจเห็นไหม มันยัง <laughs> จะเอาชนะอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีทักษะในการ รู้จักแพ้ด้วยนะ โค้ชไอซีก็ทักทายซอเข็มนะเฮียดงก็แบ่งปันแชร์ด้วยนาเดียก็ส่งถูกใจ นะ เนี่ยมันเป็นของคู่กันอ่ะแพ้กับชนะ สำเร็จกับล้มเหลว มันของคู่กัน ไม่จะเอาสำเร็จอย่างเดียวแต่ไม่ยอมรับความล้มเหลวมันไม่มีฮะมันต้องมีด้วยกัน จริงไหมเหมือนกับสุขกับทุกข์นี่แหละ อันนี้คือยอมรับสภาพความเป็นจริง ความจริงของอยู่ภายใต้โลกเนี่ย นะ จะสมหวังอย่างเดียวไม่มีต้องมีผิดหวัง อยู่ด้วยกันนั่นแหละ ไม่สุขกับทุกข์ไม่สมหวังก็ผิดหวัง ชนะกับแพ้มันจะอยู่ด้วยกัน แต่เราต้อง อะไรฮะ ต้องเป็นครูอย่างเหมือนท่านซอเขียนว่าเอาเป็นครูสุขกับทุกข์คู่กันแต่แค่เราเลือกมองที่ความสุข โฟกัสที่ความสุขใช่ใช่ ต้องมีการลิ้มรสของคำว่าพ่ายแพ้ สำคัญมากเลย ความผิดหวังความมันก็มีความทุกข์นะแพ้ปุ๊บต้องมีทุกข์แล้วต้องดื่มด่ำกับมัน เป็นครูสอนแต่เราไม่เอาเป็นตัวบั่นทอนกำลังใจเอามาเป็นครูสอนมันมีสองคิดนะ เนี่ยคิดนี่สำคัญ ถ้าเราเอาคำว่าแพ้หรือเอาคำว่าทุกข์ หรือเอาคำว่าผิดหวัง นะเอามาใช้ ไม่เป็นอ่ะเอามาใช้ในเรื่องของการไป จมอยู่กับสิ่งนี้ไม่ได้มันต้องเอามาเป็น แรงกระตุ้นเป็นครูสอนนะอย่างที่ซอเข็มพูด เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วใช่ เป็นอนิจจังเนาะอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงความสุขก็เช่นกันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันมาก็ไปทุกข์ก็เช่นกันมาแล้วไป การที่มาสร้างความสำเร็จก็เช่นกัน การมาออกหน้ากล้องอ่ะ หลายๆท่านบอกกลัวที่จะมาออกหน้ากล้องแล้ว กลัวไงกลัว กลัวว่ามันจะพูดผิดไหม จะพูดยังไง ที่ไม่ออกไม่มั่นใจเขาเรียกการไม่มั่นใจตัวเอง กล้ากับกลัว ทีนี้เราจะเอาความกลัวแหละ มาเป็นประโยชน์ยังไง ยังไงเราก็มีกล้ากับกลัว มันเป็นพี่น้องกัน <laughs> เอาความกลัวมาแปลเปลี่ยนความสนุกความอะไร หัวใจมันเต้นแรงๆนะเป็นพลัง เอาความกลัวมาเป็นพลังงานได้ พลังงานไง ออกมาเลยฮะออกมาลงมือทำ มันจะมีความตื่นเต้นมีพลัง alert ทันทีเลยความกลัวนะท่านเชื่อไหม เอามาใช้ประโยชน์ได้ เพราะอะไร มนุษย์เราถ้าไม่มีความกลัวนะ เราไม่มีมนุษย์อยู่ถึงวันนี้เพราะเป็นสัญชาตญาณต้องเรียนรู้มันเลยความกลัวคือสัญชาตญาณ สัญชาตญาณในการป้องกันเท่านั้นเอง แต่บางทีเราเอามาใช้ในเรื่องของการ ประกอบอาชีพในการสร้างสำเร็จเนี่ย มันเอามามันต้องไปใช้อีกที่หนึ่ง <laughs> มันต้องเอามาใช้ในข้างสำเร็จไม่ได้ มันเอาใช้ในการป้องกันตัวอีกด้านหนึ่ง มันเอามาปนไม่ได้มันต้องมีการแยกแยะ ตระหนัก นะและการแยกแยะ นะและเข้าใจมัน เข้าใจแยกแยะว่าการมาออกหน้ากล้องความกลัวอย่าเอามาเอาไปใช้อย่างอื่นก่อน ให้รู้จักการเข้าใจมันมันต้องมีมันต้องแยกแยะให้ได้ มันท้าทายดีนะคะ <laughs> ตื่นเต้นดีนะ <laughs> มันท้าทายดี เนี่ยผมก็ชอบนะแต่ส่วนใหญ่ผมจะเอามาด้วย หรือเราจะไปเสนอโปรเจกต์ใครคนหนึ่ง เหมือนผมอะผมจะไปเซ็นสัญญาหรือไป present เพื่อจะรับก่อนผมไปเป็นวิศวกรรับเหมาก่อสร้างเนาะ ผมก็เอาโปรเจกต์เสนออย่างเงี้ยแหละ มันก็ใจเต้นตุ๊บตุ๊บตับตับ เราจะอยู่ใน1 ใน 10ไหมสำคัญต้องเป็น present หน้าห้องเนี่ยให้ เจ้าของเขาเลือกเราอะเห็นไหม แล้วก็ผ่านด่านแรกคือได้มา1 ใน 3 1 ใน 3ก็มาแข่งกันอีกแข่ง การขายวิสัยทัศน์อีกเพื่อให้ได้งานนี้ มันก็ตื่นเต้นนะ แต่ถ้าเกิดเรามัวแต่ตื่นเต้นไม่กล้าเราไม่กล้าที่จะไปเสนองานให้กับทางเจ้าของโครงการเนี่ย เป็นไงฮะเราก็จะไม่ได้งาน ไม่ออกมาไม่มันก็ไม่ชำนาญ ออกมาแล้ว บางทีเรากลัวผิดพลาดโอ้ไม่ต้องมันผิดอยู่แล้ว <laughs> นะใครมาออกหน้ากล้องแล้วไม่ผิดพลาดมันมีผิดพลาดอยู่แล้วฮะนะยอมรับแบบมันต้องผิด นะผมมาออกหน้ากล้องจนถึง35วันอะ จนถึงจะได้พูดขนาดนี้นะเนี่ยใช้เวลา35วัน35ไลฟ์นะฮะ